ทุกคนค่ะ คือเครื่องมันเลื่อนมาเป็นเร็วขึ้น แล้วก็หนูเพิ่งได้เข้าเกตมาค่ะ ทุกคนหนูเพิ่งเข้าเกต หนูเพิ่งเข้าเกตมาแล้วก็ ฮัลโหลทุกคนหนูเพิ่งเข้าเกตมา แป๊บนึงนะ ยังไม่หมดหรอกมั้ง boarding 4 ทุ่มค่ะ มันเลื่อนเวลา ตอนนี้หนูต้องรีบเดินไปที่ gate แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำซื้อผ้าอนามัย อุ้ย โอ้ซื้อผ้าอนามัย ขายตรงไหนขายผ้าอนามัยบ้างอะคะ ถ้าแบบไปอีสิบมันจะมีพวกร้านสะดวกซื้อร้านบูธฝั่งนี้เหรอคะขอบคุณค่ะ แล้วหนูต้องไปเกาหลีค่ะ หนูเหนื่อยมาก หนูกำลังเร่งฝีเท้า อ๋อ นี่ไงบูธ ตรงนี้ไกลมาก ไกลมาก เดินไกลมาก 5J944 มาให้ทุกคนเห็นหน้าก่อน อยากจะได้กระเป๋าสะพายหลังสักใบจริงๆเลยเนี่ย แดงเลยค่ะ นี่พาสปอร์ตอะ พาสปอร์ตไปไหน กระดาษเช็ดกระดาษเปียกอยู่ตรงไหนอะคะ
เปียกท่านนี้เลยค่ะ
I have makeup on now, but I have always been I gotta wash my face.
นี่ เอาใหม่ แป๊บนึงนะคะ Anti acne and anti sebum production
Yeah. And for the black
Take time
Take time, yeah, I know. I think I have that anyways. It's called
1 120.
ไม่เสร็จได้ไหมคะ
อยู่เจอแล้วค่ะอยู่ในกระเป๋า อุ้ยกระเป๋า ต้องรีบไปเข้าห้องน้ำแล้วค่ะทุกคนหนูมีเวลาอีกแค่10 นาที10 นาทีไป E1 ถึง E10 E4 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 ใช่ไหม พาสปอร์ตพาสปอร์ตพาสปอร์ต E 4 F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  E4 อยู่ตรงไหนอะคะ E4 ออกตรงไปอีก โอ้โหทำไมคนดูเยอะจังเลย หมามีหนูว่าหนูต้องดูเป้แล้วแหละเอาจริงนะ ไป หนทางการเดินในอีกยาวไกล หรือหนูต้องวิ่งหรือเปล่า วิ่งสิวิ่ง ห้องน้ำตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวทุกคนต้องเฝ้าโทรศัพท์หนูนะหนูจะไปเข้าห้องน้ำนะ หนูหิวน้ำมากเลยอุ๊ย Pop Mart E ค่อนข้าง
Attention please. This is the final
เดี๋ยวค่อยกินแล้วกันน้ำอ่ะ พี่คะเอาน้ำขวดหนึ่งค่ะเอาไม่เอาเย็นก็ได้ค่ะ อ๋อ100เหรอคะแป๊บนึงนะคะ ได้น้ำแล้วฉันได้น้ำแล้ว E4 ต้องไปห้องน้ำก่อนเลย I'm go to toilet now พี่คะห้องน้ำอยู่ตรงไหนแล้วคะ
ตรงไปอยู่ซ้ายมือค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนกำลังจะ4 ทุ่มกำลังจะ4 ทุ่ม โอ้โหห้องน้ำไกลมาก เครื่อง4 ทุ่มค่ะ ไหวอยู่ หนูมาละหนูมาละ โอ้ โอ้ย ทุกคนอีกไม่เกิน2 นาทีหนูจะต้องปิดไลฟ์แล้วนะ อีก10 นาที
Gate 6360
ขอบคุณค่ะมามี โฮจิมินห์ซิตี้ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่าน
ดูเข้าไป
บายบายนะ
ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก
อันนี้ E4 ใช่ไหมคะ ไปเกาหลีใช่ไหมคะ
สัญญา
ไปแล้วนะ บายบาย
ทำได้แต่ไม่ถ้าเป็นเรื่องของ
จุ๊บจุ๊บทุกคน
ติดตั้งซอฟต์แวร์มีฐานข้อมูลและ
ไม่อยากลงเลย
เพราะว่ามันต้องเอาไปส่งต่อได้ คือมันต้องใช้คนเป็นตัวใช้บล็อกไหล แล้วก็ต้องมีวิธีขั้นตอนการพูด ในฐานข้อมูลเนี้ยเยอะ
บาย